ได้เวลารดน้ำต้นไม้แล้ว พี่น้องจ้า ยายส้มรดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อ ดินมันแห้งพี่น้อง บ่ได้หดหลายมื้อ มันต้องหดทุกมื้อแหม น้ำแหม ข่าตะไคร้ แล้วก็บักพริก บักพริกขี้หนูสวน แล้วก็บักม่วง นี่ล่ะ ก็ต้องหดซุมื้อเด้ คันบ่หดมันก็แห้ง เพราะว่ามันลมเนาะ ลมแฮงแฮง ลมบ้านยายส้ม แฮงคัก ลมพัดตึงพัดตึงเลย ก็หดให้มันชุ่มฉ่ำนั่นล่ะพี่น้อง หน้านี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ ก็ต้องหด หน้าฝนบ่ได้หดจักเทื่อ หดบักม่วงนำ น้ำไหลแฮงเด้พุ้นน่ะ น้ำบาดาลเจาะ เจาะไว้ถ้าหดของ น้ำไหลแฮงอยู่ เป็นตาปลูกผักคือหยังนี่พุ้นน่ะ น้ำอะ พุ้นน่ะ ไหลโจกโจกอยู่พี่น้อง ไหลแฮง เจาะลงเท่าใด 50 เมตรบ่ หม่องหั้นก็สิเป็นตะไคร้ โอ้ย ตั้งกล้องไว้ไกลเนาะ หม่องหั้นเป็นตะไคร้ สามสี่ห้ากอนี่ล่ะ เอาไว้ถ้าใส่ต้มใส่ยำ ต้มยำกิน ต่อจากหั้นก็สิเป็นบักพริก พริกขี้หนูสวน โอ้ย กะต่าก็ได้เนาะ กะต่าเอาไว้ปลูกผักเด้พี่น้อง ตาเอาไว้ปลูกผัก บักม่วงน้อยกำลังเป็นดอก ปลูกบักม่วงกำลังเป็นดอก โอ้ย เลยสิล้มเนาะ ข่อยก็ได้ เหยียบกะต่า หดให้มันซุ่มๆ ต้นบักม่วงกำลังเป็นหน่วยๆ อู้น หม่นเข้าไปในแก่พุ้นล่ะพี่น้อง หม่นเข้าไปพุ้น ไปหดบักพริกขี้หนูสวนเด้นั่น ไปหดพริกขี้หนูสวน กำลังดกดก บ่ได้เก็บกินจักเทื่อดอก แล้วก็ผักไทร ต้นละมุดอยู่แก่นั่น ต้นละมุดนำ ต้นละมุด ต้นบักม่วง แล้วก็อันน่ะ อิหยังล่ะ บักมะระขี้นกนั่น เป็นหน่วยดีดี แต่ว่ายายสมบ่มัก มันขม บ่มักกินแนวขมขม ยายสมมักของหวาน ยายสมบ่ได้มักส้มเด้ ยายสมมักของหวาน <laughs> ยายสมบ่มักส้ม ยายสมมักหวาน นั่นล่ะพี่น้อง มาทางพี้ก็สิมาหดอันต้นไม้มงคล ลากสายยางมา ไปหดต้นไม้มงคล อยู่กออัน อยู่เหง้าต้นยม กลับกล้อง มันบ่มีคนถือกล้องให้ พู้นหม่องพู้น ต้นบักยม อยู่หม่องหั้นสิมีอันต้นไม้มงคลอยู่หั้น โอ้ย น้ำไหลจุกๆ <laughs> ชีวิตประจำวันยายสมก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงลุกออกจากจักรแล้วก็ไปหดน้ำต้นไม้ บ่ได้ย้ายมากระท่อมนำ มันหลายโพด ก็เลยเอาไว้จุนั่นล่ะ เหง้าบักยมนั่น มีหลายแนวอยู่ ต้นนั่นอิหยังน้อ ว่านหางเสือบ่ หูเสือบ่ ว่านอิหยังบุ ต้นแคะนะ มันน้อยๆ นะ แล้วก็ตะบองเพชร แล้วก็สาลิกา แล้วก็อันอิหยังน้อ ว่านหางจระเข้ แบบงามเด้ บ่แม่นแบบใช้เอาเจลมันมาทาหน้าเด้ แบบงามเลย แล้วก็แม่นางกวัก แล้วก็ต้นเศรษฐี มหาเศรษฐี อิหยังนี่ล่ะ แล้วก็บันไดว่านขี้เข็บ เขาเอิ้นบันไดอิหยังบุ บันไดสวรรค์บ่ คือบันไดอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ บันไดอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ ยายสมจำบ่ได้ มีหลายอยู่ อยู่หั้น อยู่เหง้าหั้น ต้นไม้มงคลยายสม มันหลายหลาย หมู่มันนี่ขนมากระท่อมเบิดแล้ว แต่ว่าหมู่นั้นจ่งไว้หั้น บ่มีหม่องตั้ง ยายสมก็หด ข่าตะไคร้ก็มี ข่าตะไคร้ก็มีเด้ อยู่หม่องหั้นน่ะ มีหลายอันหลายอย่างให้หด หดใบนำให้เขาชุ่มชื้น อันนั้นก็บักสีดาขี้นก บักสีดาส้มๆ หวานๆ แซ่บเด้พี่น้อง สีดาอยู่หั่น ว่าบักสีดากิมจูนั่นน่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นสีดากิมจูดอก มันเป็นสีดาน้อย เป็นบักสีดาน้อย บ่แม่นกิมจู คนเขาให้เบี้ยมาเขาก็ว่ากิมจูเนาะ นี่ต้นไม้อันมงคลก็สิอยู่แก่นี้นำ ตั้งไว้กระท่อม อันนี้ก็มีหลายแนวอยู่ ขี้ปลาวาฬนั่นใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ นั่น แล้วก็มีต้นสาลิกาลิ้นทอง แล้วก็ต้นอิหยังล่ะ ถุงเงินถุงทอง แล้วก็โป๊ยเซียน แล้วก็ว่านเสน่ห์จันทร์แดง แล้วก็ว่านเสน่ห์ อีกอันหนึ่งนั่นหดอยู่นั่นหะ ว่านเสน่ห์ จักว่านเสน่ห์หยังอะ เพิ่นพาเอิ้นจั่งซั้น แม่ค้าอยู่อันในกรุงเทพฯ เขาเจ้ามักเอาต้นว่านเสน่ห์อันนี้ไปตั้งหน้าร้าน หน้าร้านขายตำบักหุ่ง โป๊ยเซียนจะอยู่ทางสุดท้ายพู้น โป๊ยเซียน ทางนี้ก็ ฝั่งนี้ก็สิเป็นอันงาช้างแคะ งาช้างยาว แล้วก็แม่นางกวักก็มีอีก ทางนี้ก็มี มีหลายแนว ยายสมมักปลูก กระท่อมเฮ็ดไว้ก็บ่มีคนนั่งดอก บางเทื่อยายสมก็ไปนั่งไลฟ์สดอยู่หั่นล่ะ อยู่แก่นั่นล่ะยายสม นั่งไลฟ์สดสบาย บางเบิดแล้วล่ะ ไผหญ้ามันบ่ค่อยอยู่ฝนแล้ว อยู่แดดอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ฝน ลมเย็นดีดีเด้อยู่วางนี่พี่น้อง สิไปหาหม่องนั่งใหม่อยู่ สิหามไป ว่าสิหามกระท่อมไปไว้หน้าบ้านพู้น หน้าบ้านกว้าง ตั้งได้หลาย ตั้งได้หลายหม่องอยู่ เดี๋ยวก็แล้วแล้วนี่ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ คันบ่หดมันก็แห้ง มันลม ลมพัดวือวือวือ ก็สิไปหดต้นอันพุดกุหลาบทางพุ้นนำ พุดกุหลาบ ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่แฮง เหมือนดอกกุหลาบเลยแหละ บ่แม่นอัน เอาสิไปแล้วบ่ยายส้ม ยายส้มหดแล้วแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ เสร็จแล้วจ้ะ